สำหรับใครที่มีอาการเหล่านี้นะฮะมือไม่มีแรงบีบแรงกำนิ้วล๊อคชาปลายนิ้วนะ นิ้วไม่มีแรงนะ กล้ามเนื้อมืออ่อนแรงนะ เป็นอัมพฤกษ์นะ แนะนำลูกบอลยางจับนิ้วนะ ไปบีบไปนวดไปเค้นไปคลึงนะ ช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งมือ นิ้วมือแขนให้แข็งแรงนะทำให้มันมีกำลังนะเป็นการกายภาพบำบัดนะ เป็นการฟื้นฟูนะ ลูกบอลยางที่ทำมาจากยางซิลิโคนนะ ปลอดภัยนะ ซื้อไปลูกหนึ่งใช้ได้ทั้งบ้านนะ ราคาประหยัดนะ สุขภาพดีไม่มีขายนะ อยากได้ต้องสร้างเอาทำเอาอย่าปล่อยให้ปัญหานะ ข้างต้นนะทำให้ความสุขในชีวิตของเราลดลงนะ เพราะว่าเราต้องใช้มือในการทำงานนะครับนะใครที่อยากจะได้ลูกบอลยางตรงนี้นะ คลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะ ราคาไม่แพงไม่กี่สิบบาทนะ ถูกจริงๆฮะคุ้มค่าคุ้มราคา เอาไปนวดเอาไปเบ็ดเอาไปบีบเอาไปเค้นเอาไปคลึงนะ ทำให้มือผ่อนคลายคลายเมื่อยได้ดีนะเลือดลมไหลเวียนได้ดีนะ หรือว่าคนที่ยังไม่มีปัญหาข้างต้นนะ เอาไปบริหารนะทำให้นะบริเวณมือแขนมีกำลังมากขึ้น ลูกบอลจับนิ้วนะครับ ถูกใจจริง ๆ ครับ